เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield คอนเทนต์วันนี้ก็คือ Sabotage นะครับ หน่วยก่อวินาศกรรมแนวหลังศัตรูนะฮะ โดยเราเนี่ยมี challenge เหมือนกันนะครับ challenge ก็คือห้ามใช้ปืนหลักแล้วก็ปืนรอง ใช้ได้เพียงแค่อุปกรณ์เสริม Anti Tank Grenade Launcher และ Dynamite ครับ สาม อย่างเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ แต่ก็นี่คือ challenge นะฮะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่า ไปครับ ไปก่อวินาศกรรมกันเลยแนวรบหลักเราก็ เอ บี ซี นะครับ Behind Enemy Line นะ จุดนี้คือ Repair Station ของเขานะครับ แล้วก็มีปืนต่อต้านอากาศยานด้วย สี่กระบอกนี่ Wirbelwind นะครับ เราจะเล่นให้เละเลยนะ รอจังหวะก่อนนะครับ อันนี้เหมือนมันจะขับเคลื่อนมาหาเราแล้วนะ นี่แหละครับ Main Target เราเลย ไอ้พวก camper ต้องโดน โอ้โห แต่มันเหมือนว่ามันคงจะรู้ว่าเราอยู่นี่แล้วละมั้งเนี่ย เราก็เลยโดนเล่นบ้าน เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ มันแค่ยิงสุ่มมาเฉยๆคุณผู้ชมนะครับให้เกิด suppress นะแต่ suppress ไม่ขึ้นเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เห็นมั้ย ทำทรงเหมือนจะเห็นยังไงอย่างนั้นเลยครับนี่ ที่แกจะพยายามถล่มบ้าน เพื่อให้เราไร้ที่ ซ่อนเรามั้ง
Explosives are in place.
ดักไว้ก่อนครับเผื่อมันจะออกมา ผมว่ามันรู้ว่าเราอยู่แล้วเนี่ย ใช่ครับเข้าบ้านอีกแล้ว นี่ไง จังหวะดีมากกดระเบิดแต่ไม่ตายครับ มันกลิ้งออกไปนะฮะ เอส อี Net ก็ไม่ตายด้วยมันกด Emergency Repair ซ่อมฉุกเฉินเข้าไปนะครับ ว้าว มันยิงสู้กลับมา บ้าเอ้ย แต่มันยิงสุ่มไม่เจอเรา พยายามหนีออกจากพื้นที่อันตราย <laughs> ข้าไม่ปล่อย วู้ได้ครับ โอ้โห เป็นการไฟที่ คือถ้าเอาจริงเนี่ย เราเสียเปรียบนะ เพราะว่าเราเป็นแค่ร่างกายเนื้อ ศัตรูกล้าเห็น spot อะเดแต่ศัตรูเนี่ยเป็นร่างกายเนื้อเหล็กนะครับ มันเลยมีความแข็งแกร่งกว่าเรา แต่จังหวะเราแค่ดีกว่าก็เลยสามารถสยบมันได้ พื้นที่ B มีเสียงปืนต่อต้านอากาศยานอยู่นะครับ ก็จะเป็น Ostwing ปืนกระบอกเดียว ถ้าเป็น Y-Wing ก็แบบเมื่อคู่นี้เสียงมันจะปับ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 หน่อยนะ <laughs> รัวๆ เดี๋ยวผมไปเอา supply ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอส อี Net ผมหมดแล้วฮะ ผมหมายถึง Anti Tank นะครับ นี่เลย จุดนี้ครับ รถเกราะเติมไม่ได้แล้วก็ต้องเก็บเอาไว้ เพราะส่งผลดีต่อเรามากกว่า ถ้าเป็น station ใหญ่เนี่ยก็ต้องระเบิดทิ้งนะครับ อย่าลืมว่าเราเป็นหน่วยก่อวินาศกรรมไง ระเบิดสิ่งสำคัญมันทิ้งให้หมดเลยครับ <laughs> Behind enemy line ไงบ้าง เสียงพาหนะอยู่ใกล้เรามากเลยครับ พื้นที่ B นะฮะ สีครีมมี่มาแต่ไกล Tiger คันเบลเลอร์เลยครับ เฮ้ยจุดนี้มีรูในการลงซ่อนอยู่ได้ ดี <laughs> เหมาะกับการวินาศกรรมเหลือเกินครับ ซุ่มซ่อนได้ มาแล้ว มันถอยหลังกลับมา หันป้อมหลังมาหาเราด้วย มันถอยแบบนี้ก็คงจะแปลว่าเติม supply หรือเปล่า เพราะว่า supply เนี่ยมีแค่สองจุดนะครับ ก็คือด้านหน้าฝั่ง headquarter อเมริกา กับด้านหน้า headquarter ของเยอรมัน มันถอยแน่ๆเลยคุณผู้ชม ต้องถอยกลับบ้านใช่ป่ะงั้นก็ไปดักเลยครับ <laughs> เอาแล้วโว้ย เดี๋ยวมันถอยทันครับ เสียงเครื่องยนต์มันเงียบเซาไปแล้วนะ แต่มาแล้วว่ะ วางดักรอไว้ก่อนครับ
Bomb is counting down.
โอ้ย <laughs> ได้แล้วครับไทเกอร์ <laughs> ไม่ได้กลับบ้านครับตายซะก่อนนะฮะเก็บ supply เพิ่มครับเราเย้ โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้ อะไรอะ เหมือนจะเป็นปืนต่อต้านอากาศยานยิงสารมั่วๆมาหรือเปล่า ใช่ครับมาแล้ว ผ่านมาสามนาทีครับมันไม่ขยับเลยฮะมัน camper อยู่ผู้ชมไม่ยอมขึ้นแนวหน้านะฮะเราเจอมันตอนที่สามสิบนาทีใช่ไหมตอนนี้ยี่สิบหกแล้วนะครับ มัน ยิงปตอใส่แล้วนี่แหละโอกาสเหมาะ ไม่ตายมันแค่กิ้ง <laughs> คันแรกก็กิ้งคันนี้ก็กิ้งบ้าเฮ้ย เอ้ยเหมือนมาจากระเสือกกระสนนี้ไปใต้คูคลองเลดนี่แล้วนะครับปล่อยสโมกเอาพังเสตาไปด้วยเอาเจอ สะเก็ดที่เกิดขึ้นจากตีนตะขาบเนี่ยส่งผลให้เราแท็กเป้าหมายได้ง่ายๆเลยครับเพราะว่าไดนาไมต์เราแรงไง แกสาหัสสิท่าหลบใหญ่เลยครับ เอส อี เน็ตไม่โดนคือไม่ตายไม่ถึงละมั้ง แต่ชุดนี้ไม่รอดครับ <laughs> ทหารราบเห็นเราอะ เราเลือกหนีได้ครับทหารราบน่าจะตามมั้ง Panther สี่มาว่ะผู้ชมทางขวามือ แต่แป๊บหนึ่งทหารราบมันตามอยู่ไอ้นี่มีฮิตเกิดขึ้นนะครับแสดงว่าตามมาสิ ซุ่มแป๊บ ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ใช้ลูกปืนนะครับ มาละไกลมาก คือในตอนแรกก็ว่าจะเอาไดนาไมต์หรือบาซูก้ายิงอัดใส่แต่มันมีกำแพงแล้วก็ต้นไม้เยอะเกินไปนะครับเกรงว่ามันจะอัดแรงกระแทกมาหาเราเองไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายเองไม่เอาดีกว่าก็เลยเป็น takedown ไปนะครับเมื่อกี้ Panzer สี่ เข้า A เสริม C แน่ๆเลยว่ะก็ยังเป็นเขตรับผิดชอบของเราอยู่นะครับงั้นก็ต้องตามล่าเป้าหมายครับผมไม่ปล่อยนะฮะมันมีท่าทีเหมือนจะเป็นปรปักษ์กับพื้นที่ F อยู่นะครับยิงต่อกรกันอยู่นะฝ่าเข้าไปไม่ได้เนื่องจากพื้นที่ F เรามีปืนต่อต้านยิงสวนกลับมาเหมือนกันนะครับก็ดีต่อเราเพราะว่ามีคนเบนความสนใจครับนี่ไง มาแล้วควันขาวเริ่มขึ้นคือบาดเจ็บสินะ โยนดอกแรกไม่ถึงว่ะดอกสองถึงสามถึงเดี๋ยวเก็บเอ้ยไม่ได้แล้ว กดเลยแล้วกัน เกือบเกือบชวดเลยฮะโอเคมีเสียงปตอจัดไปสิเป้าหมายโอชาฟรีๆเลยครับแบบนี้เออเอ่ออะไรอะ What happened เกิดอะไรขึ้นคุณเสียการเชื่อมต่อกับ อี เอ Server ถึงกับต้อง restart แอป อี เอ Server เน็ตไม่หลุดนะครับแต่ผมเอามาเองเฉยเลยไม่เป็นไรครับห้องเมื่อกี้มันก็ใกล้จบแล้วห้องนี้คือเพิ่งเริ่มด้วยและก็เป็นห้องที่มีความ original นะครับหมายความว่าอังกฤษจะต้องสู้กับเยอรมันนะครับเราอยู่ฝ่ายอังกฤษศัตรูคือเยอรมันครับในปัจจุบันนี้จะเป็นอเมริกาสู้กับเยอรมันไปแล้วก็ <laughs> คือคือไม่รู้ว่าสร้างยังไงอะแต่เก่งมากเลยฮะคิดถึงความหลังมากห้องอย่างนี้ สี่พัน ปอนด์โอ้โห drop อย่างช้าลงอย่างแรงครับภารกิจคือการสู้ในพื้นที่ที่เป็นแนวหลังศัตรูนะครับแต่ด้านหน้าตรงนี้ นะ <laughs> เจอเสือโคร่งเสือโคร่ง โอ้ยเหมือนมีทหารจากโอเบอร์คอมมานโดสังเกตเห็นเราเข้าแล้วอะแต่เราหลบได้ครับเนินกำบังเอาไว้มีพลปืนกลซะด้วยไอ้นี่อาวุธครบครันเหรอวะเขี้ยวเล็บหนาจัดครับ ต้องหาโอกาสเหมาะๆจังหวะซุ่มซ่อน ดีมากไม่สนใจเลยระเบิดแปะหนึ่งสองไอ้ล่วงหมดโธ่เก็บไม้ก่อน สี่พันหล่นมาตรงหน้าค่าพลปืนได้ก็แปลว่า Lone Lion เสือเดียวดายคนเดียวแล้วล่ะครับ <laughs> ขอบคุณ สี่พัน จากมอสกิโต้มากฮะอีกหนึ่งคันว่าโอ้โหทะยานอยากเข้ามาใส่พื้นที่ repair station งั้นอย่าหวังว่าจะได้เติมแบบสบายใจ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ชอบจริงๆเลยจังหวะแบบว่าไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเขตส่วนกลางครับผมคงไม่สามารถระเบิด supply station ได้ไอโอโบคอมโมโดมันตาดีจังวะหนีดีกว่า เลือดผมเหลือเพียงแค่สามสี่เองครับไม่มีสำรองด้วยต้องไปเก็บเติมมาก่อนนะครับและตอนนี้คือเกมได้เปรียบอยู่คุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องไปยังแนวอื่นนะฮะอันนี้คือแนวกลางแนวอื่นก็หมายความว่าต้องไปพื้นที่ ที่มีความรถถังมากสุดก็จะเป็น A A หรอมั้งน่าจะใช่นะฮะ เจอของดีจากหนังเรื่อง White Tiger ว่ะนี่ครับมาแล้ว นอกจากในหนังที่จะปรากฏกายเนี่ยก็เจอในเกมเหมือนกันนะครับมันลายพรางสีขาวเลยอาจจะไม่ได้เป็น Tiger White ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ก็มีความคล้ายคลึงอยู่ประมาณสักเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยฮะ White Tiger จัดด้วยปืนต่อต้านยานเกราะ เจ็บหนักมากครับเจอยิงใส่เครื่องยนต์นั่นเอง spot enemy ด้วยโอ้โหสร้างคุณประโยชน์ความดีต่อแนวหน้ามากๆนะฮะนี่ทุกคนต่างเพ่งเล็งที่หมอนี่คนเดียวครับแต่มันก็มองมาหาผมแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> missile มันเป็นลูกเลยตายซะคือเป้าหมายหน้าเนี่ยเขายิงไกลอยู่แต่แกมองข้างหลังเนี่ยนะ <laughs> ก็น่าจะมีความหวาดกลัวกว่าแล้วมั้งครับเอาละก็เดี๋ยวเราไปต่อนะครับไป A ให้ได้ Tiger อีกแล้วหรือว่านี่มันจะเป็นห้อง Tiger Battalion หรือเปล่าเนี่ยกองพัน Tiger เพียบเลยคันอื่นไม่เล่นนะครับเล่นแต่ Tiger มันอหังการสุดสินะ มีความอลังการสู้กับเพื่อนเราอยู่นะครับ ไม่ถึงฮะโอ้โหแต่ สี่พัน ปอนด์ลงจุกๆครับ <laughs> เดือดจริงมอสกิโต้ เวลาไม่มีเวตอยิงสวนขึ้นไปก็สบายเลยสิท่า เสียงไม้ไทยครับตามมาและนี่ครับคือหมุดหมายของเราอุ้ยสะเก็ดไฟขึ้นอย่าบอกนะว่า มีบางสิ่งที่เรียกตนเองว่าพาหนะขนาดหนักไทเกอร์อีกแล้ว ไอเสือร้ายไอเสือร้ายยิงสู้อยู่ครับแต่เหมือนไม่มีมุมป้าโผล่ไปแค่ป้อม เบนเอาไว้เพื่อนเบนเอาไว้เพราะหน่วยวินาศกรรมอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ป้อมกลิ้งเลย มาพื้นที่ C บ้างครับผมตาม Panzer สามแปด ที มาอยู่นะนี่ครับเจอละ ผมตามตั้งแต่จุด A เลยครับละสายตาจากเป้าหมายอื่นมาทั้งหมดเพื่อมาตามมันคันเดียวเพราะว่ามันคือ light tank นั่นเอง เฮ้ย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทรงเหมือนว่าจะเอ้ย Tiger ด้วยเดี๋ยว สองคันในพื้นที่เดียวกันเลยวะโอ้โห นี่ครับ ไอ้สามแปดมันทำท่าเหมือนจะเห็นเราอ่ะ นั่นไงมันเห็นครับมันยิงสุ่มเข้ามา ใช่ปะเนี่ย
Rigging explosive.
ทักทายกลับหน่อย เฮ้ย เอาเหลืองดอกนี้โดนแค่สะเก็ดระเบิดครับส่งผลแค่สี่ damage เท่านั้นนะ <laughs> มันยิงสู้ใหญ่เลยว่ะแต่หาเราไม่เจอ <laughs> เอาละโอ้ยมันเจอเป้าหมายใหม่ยิงมาครับ ดอกนี้จังๆแต่ไม่ตายเจ็บยังหนัก อ่ะ <laughs> คือผมชอบนะคือก็เข้าใจว่า <laughs> มันมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเราเนี่ยในเชิงที่เป็นก้าวร้าวอยู่นะแต่ขาดความแม่นยำก็เลยไม่สามารถฆ่าเราได้ไงเราเราก็เลยปลิดชีพมันแทนซะเองนะครับโอ้โหศึกนี้ก็เล่นเอาผมนี่เหือดแห้งในการสู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องเติมก่อนแล้วก็ไปล่าไอ้ Tiger เมื่อกี้ใหม่ช่วยจากเราไปนะครับอย่าหวังว่าจะรอดได้ระยะยาวนะฮะถ้าเรามีเราอยู่เนี่ย <laughs> เป้าหมายตรงหน้าโอ้อยู่กลางสะพานออกแนวเป็นกินดักเกิดนะคือพยายามที่จะใช้ปืนเป็นสิบแปดสุดอลังการน่ะยิงใส่พื้นที่เกิดของเราอยู่ครับ headquarter งี้ก็ sabotage ครับ <laughs> มันมองหลังอยู่ใช่ไหม ไม่ได้มองข้างหน้าหรือข้างๆครับส่งผลให้ตอนนี้เรามีโอกาสแล้ว มุมนี้สวยมากครับจุดกำบังเยอะดี perfect
Explosive set, watch it!
เอ้ย เจองานหยาบเพราะมันอัพก่อหยาบเข้ามาครับ Symmetric นั่นเองก็เลยไดนาไมต์แปะไม่เข้าเครื่องมาเลยครับ
Charges?
ต้องส่งความเสียหายโจ้งๆจากจอกเกาะนี่ <laughs> เฮ้ยท้าทายท้าทายก่อหยาบ Tiger ว่ะ จึ๊บ โดนก่อหน้า damage เลยเบาบางมากครับ อีกที โดนเกาะข้างสอง damage เองเหรอเนี่ยให้ตายเถอะสุดท้าย สิบเจ็ดครับ บัดดี้สแต็กฮาวเอส อี เดด โห เออไอ้นี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับพอเจอ Symmetric เนี่ยเราก็เลยดูไร้ค่าทันทีนะ <laughs> แต่ดีนะฮะมี Staghound เข้ามาไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะสยบมันไม่ได้ก็ได้นะครับผมแต่คันเดียวนี้ก็เล่นเอาทุระเบิดในตัวผมหมดเกลี้ยงเลยครับเหลือเพียงแค่ปืนพกกระบอกเดียวแล้วอ่ะ <laughs> สิ้นเปลืองสุดๆเลย แล้วก็ดูจากตอนนี้แผนที่แจ้งว่าฝ่ายเราเหลือแค่ F กับ G คือแนวหลังของเรานั่นเองนะต้องสู้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนจะไปจุดอื่นเพราะว่าไม่ไม่ไม่เจอการ spot ของพาหนะศัตรูแล้วนะครับแผนคือไม่มีแผนเดี๋ยวไปลุยหน้างานเอาแล้วกันนะครับเจออะไรก็ระเบิดตามนั้นเลยเพราะว่าด่านนี้ที่ซุ่มน้อยอ่ะมันถ้าจะมีแผนก็แค่อยู่ในพื้นที่ C D E ซะมากกว่าซึ่งก็เหลือเพียงแค่ C ที่ปลอดภัยสุดนะครับ D กับ E ศัตรูหมดเลย สามแปดทีไอ้บ้าเอ้ยเผชิญหน้ากับสแต็กฮาวอยู่นะครับกำลังต่อกรกันอย่างเกรี้ยวกราดเลยฮะลองแจมครับช่วยเพื่อนพ้องหน่อย for king and country เสีย <laughs> ความฮาคือมันขับบนจ้องเล่นก้นกันและกันอย่างเดียวเลยครับไม่มีใครยิงใส่ก่อนหน้านะเน้นก่อนหลังเป็นหลักเลย <laughs> บ้าเอ้ยเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับ <laughs> เกมใกล้จบแล้วครับเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าแต้มเท่านั้นสำหรับฝ่ายเยอรมันฮะเราเลยต้องพลีชีพซะหน่อย for the king and country นะครับก่อนเกมจบนะต้องหาโขกหรือมงให้ได้ เอาละเว้ย เอาเป้าแบบไหนดีวะเนี่ยผมเองก็ไม่มั่นใจและก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใส่อะไรดีเจออะไรก็ใส่อันนั้นโอ้โห special tank ครับ อันนี้จะเป็น รถ เอ ดี เค ซี ติดปืนใหญ่ข้างบนนั่นเอง เอาละเว้ย ยิงฉันสิยิงได้เปล่าอ๋ออ่ะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเคแต่นั่นแหละครับคือ for the king and country นะอย่างนั้นมันก็ระเบิดแล้วเอาเต็มที่แล้วครับก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับภารกิจ sabotage นะฮะในการทำ challenge ใช้แค่ยุทโธปกรณ์เสริมนะครับผมชอบหรือเปล่านะครับก็ได้ชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกละกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณ member นะครับที่คอย support กันมาบ๊ายบายเจอกันใหม่สงครามครั้งต่อไปนะครับ